อย่างที่ทราบกันนะคะ เมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักคันนายาวก็ได้เข้าจับกุมตัวนายสุชัตติจันอีทหรือว่าคุณชัดมือกลองวงบอดี้สแลมเพื่อมาสอบปากคำค่ะ จากกรณีภาพกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ คือผู้เสียหายเล่าว่าคืนวันที่ 15 เมษายน ตัวผู้เสียหายซึ่งเป็นสุภาพสตรีกับแฟน เพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัด แล้วก็หลับอยู่ในห้องที่คอนโด ระหว่างหลับอยู่เนี่ยได้ยินเสียงตะกุกตะกักดังอยู่เป็นระยะระยะ ทีแรกไม่คิดอะไรมากเพราะเข้าใจว่าเป็นเสียงจากห้องอื่น หรือไม่ก็เสียงแถวๆบันไดหนีไฟ เพราะว่าห้องพักก็อยู่ติดกับทางหนีไฟเนี่ยนะคะ ปรากฏตื่นเช้าขึ้นมาลองไปดูภาพกล้องวงจรปิด ที่ฝ่ายนิติบุคคลของคอนโด ปรากฏว่ามีภาพชายคนนี้เดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องของผู้เสียหายหลายสิบรอบ แล้วก็พยายามจะงัดเข้าประตูห้องหลายครั้งนะคะ ไปถามคนดูแลคอนโดก็เลยทราบว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมเมาสุราแบบนี้อยู่บ่อยๆ ซึ่งผู้เสียหายซึ่งเป็นสุภาพสตรีบอกถึงจะอยู่คอนโดเดียวกัน แต่ไม่เคยรู้จักผู้ชายที่อยู่ในภาพนี้ ไม่เคยเห็นหน้า
รู้สึกจะห่างกันสัก5-6 ห้อง
ใช่ห่างกัน 5 ห้อง ห้องของคุณชัดเนี่ยอยู่ห่างกับห้องผู้เสียหาย 5 ห้อง แต่ผู้เสียหายยืนยันว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนที่อยู่ในภาพนี้คือนักดนตรีสมาชิกวงบอดี้สแลมเธอบอกเธอเห็นแบบนี้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักคันนายาว จนกระทั่งเมื่อวานนี้เธอบอกเธอนั่งอยู่กับแฟนในห้องพักได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูติดๆกันหลายครั้ง ก็เลยส่องดูทางตาแมว ปรากฏว่าเอาเป็นผู้ชายคนเดียวกับในกล้องวงจรปิดที่เราไปดูมานี่นา ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งค่ะตำรวจก็เลยมาจับกุมตัวคุณชัดเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ เบื้องต้นก็ตั้ง 2 ข้อหาด้วยกัน ข้อหาแรกก็คือ พยายามบุกรุกเคหสถานและพกมีดเป็นอาวุธ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนวันที่ 15 ส่วนข้อหาที่ 2 ก็คือก่อกวนผู้อื่นทำให้ได้รับความเดือดร้อน ก็คือเหตุการณ์ที่ตัวคุณชัดไปเคาะประตูอีกครั้งหนึ่งช่วงกลางวัน
เราฟังเสียงผู้เสียหายก่อนนะฮะ
ค่ะ
ประมาณตี 5กว่า ค่ะ ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเสียงหมุนลูกบิดที่ห้องที่คอนโดค่ะ ค่ะ คือหลายรอบอะค่ะ ได้ยินเสียงหลายรอบ แล้วที่ได้ยินชัดๆ คือประมาณ6 โมงกว่า6:20ได้ยินเสียงไขลูกบิดดังกรึกอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยเดินมาดูประตูตาแมวค่ะ ก็ไม่มีคน เพราะว่าไม่กล้าเปิดประตู บ่ายๆก็ลงไปดูที่นิติคอนโดค่ะ ที่นิติคอนโด แล้วก็ดูกล้องวงจรก็มีคน มางัดประตูจริง ๆ ค่ะ
เขาได้เข้ามาในห้องไหมคะ
เข้ามาตอนในกล้องวงจรเข้ามาตอน6:20ค่ะ แต่ตอนช่วงตี 5ถึง6 โมงเนี่ยค่ะ เดินวนเวียนมาเป็น10รอบค่ะ แล้วก็ถอดเสื้อถือขวดเบียร์ค่ะ
แล้วเคยรู้จักเขาครับ
ไม่เคยรู้จักค่ะ
ช่วงที่เราเดินไปดูที่ตาแมวเนี่ยเขาเข้ามาในห้องหรือยังคะ
ช่วงที่เข้าไปดูตรงดูตามแมวคือไม่เห็นเขาแล้วค่ะ ไม่ได้เปิดประตูออกไปค่ะ
ในช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเข้า
หลังจาก
ก่อนเวลาที่กล้องวงจรปิดบันทึกได้เขาเข้ามาในห้องใช่ไหม
เข้ามาตอน 6:20 เข้ามาประมาณ20 วิอะค่ะเข้ามาค่ะได้เข้ามาก็เลยกลัวเลยแล้วก็เลย มาแจ้งความที่โรงพักเพื่อความปลอดภัยอะค่ะ
แล้วทางฝ่ายนั้นเขามีท่าทียังไงกับเราต่อไปบ้าง
เขายอมรับค่ะเขายอมรับว่า เขาได้เข้ามาแล้ว ตำรวจก็เข้ามา
เขาได้ให้เหตุผลไหมครับว่า
แล้วก็ได้ตำรวจได้กลับไปแล้วคือคืนวันนั้นก็คือก็ยังไม่ได้เก็บของอะค่ะแล้วก็เจอมีดตกหล่นอยู่ค่ะมีดปลายแหลม
อืม เขามาขอโทษเราเมื่อไหร่ยังไงคะ
เขาก็ยอมรับแล้วก็ขอโทษนะคะว่าเขาเมาอะค่ะ
คือขอโทษมาขอโทษที่ห้อง
มาเคาะวันนี้อีกทีหนึ่งตอน 10 โมงเช้าค่ะ มาเคาะเสียงดังมากก็ไม่กล้าเปิดก็เลยโทรเรียกสน.โทรเรียกสถานีที่เนี่ยค่ะ
ดูเหมือนทางเรายังติดใจเอาความ
ก็คือ เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าเขามีอาวุธมีดเข้ามางัดแงะในห้องอะค่ะแล้วเขาทำหล่นไว้อะค่ะ
ภายในห้องมีอะไรเสียหายบ้างไหมครับ
ไม่มีอะไรเสียหายไม่ได้มี ของมีค่าหายค่ะ
อืม
ก็อยากให้เขายอมรับผิดอะค่ะแต่ ก็ได้คุยกับเขาแล้ว
เขาได้ขอโทษเรา
ค่ะขอโทษค่ะ
ล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไบร์ทคือชัดเองก็ยอมรับนะครับว่าคนในกล้องวงจรปิดคือตัวเองนี่แหละไม่มีเจตนาเข้าไปจะไปล่วงละเมิดหรือไปทำร้ายผู้เสียหายอย่างที่ผู้เสียหายเข้าใจ คือคุณชัดเนี่ยให้ปากคำนะครับว่าคืน 16 เมษายนไปรับแฟนสาวมานอนที่คอนโดถึงประมาณตี 4แต่มีปัญหากันนิดหน่อยไม่ได้คุยกัน
ก็เลยดื่มเบียร์แล้วก็กะจะออกมานั่งอยู่ที่บริเวณบันไดหนีไฟ เจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าตอนนั้นอยู่ในอาการมึนเมา ระหว่างที่เดินมาคุณชัดบอกเห็นผู้เสียหายลืมกุญแจเสียบค้างไว้ที่ประตูหน้าห้อง แล้วก็มีกุญแจรถแขวนอยู่ด้วย ก็เลยพยายามจะเอาเข้าไปคืน แต่พยายามอยู่หลายครั้งเข้าไม่ได้ ครั้งสุดท้ายเลยตัดสินใจเดินกลับไปเอามีดปอกผลไม้ในห้องตัวเอง เพื่อมาแงะโซ่ที่คล้องประตูด้านใน พอแงะประตูเสร็จก็เดินเข้าไปในห้อง คือคุณชัดยืนยันว่าพยายามจะเรียกว่าพี่ครับพี่ครับอยู่หลายรอบ แต่ตัวเองเมามากพูดไม่รู้เรื่อง ก็เลยตัดสินใจวางกุญแจไว้ในห้อง แล้วก็กลับออกมาเข้าห้องพักของตัวเอง จนกระทั่งเมื่อวานนี้แฟนของคุณชัดเนี่ยโทรศัพท์มาบอกว่าตำรวจโทรมาถาม แล้วก็จะให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ตัวคุณชัดก็เลยนึกขึ้นได้ เลยเดินไปเคาะประตูห้องผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งที่ไปเคาะคุณชัดบอกจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าทางผู้เสียหายก็หวาดกลัวนะคะเพราะมาเคาะอีกรอบนึงก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
คือสายไปเรียกตำรวจมาจับกุมตัวเนี่ยนะครับฟังดูฮะ
คือด้วยห้องของผู้เสียหายที่เป็นน้องเขาเนี่ยครับคือติดอยู่กับทางเดินหนีไฟ ผมก็ทะเลาะกับแฟนเดินออกมาแล้วออกไปทางหนีไฟแล้วก็ไป ดื่มเบียร์นิดนึงแล้วก็เดินกลับเข้ามาเผอิญเห็นกุญแจคาอยู่ แล้วกุญแจนะมันมีกุญแจรถอยู่ด้วย ผมก็เลยไปเคาะประตูเรียก เขาแล้วก็ไม่มีใครตื่น จนผมบิดลูกกุญแจไปบิดกุญแจเสร็จไปปุ๊บ ห้องก็จะเปิดแง้มประมาณเนี้ยครับผมก็เรียก ด้วยเสียงคนเมาครับคือแบบคุณครับ ครับคุณครับลืมกุญแจไว้ครับอะไรเงี้ยก็ไม่มีเสียงตอบรับ จนผมแบบ ผมต้องกลับไปแบบกลับไปห้องอ่ะคือกลับไปห้องเพื่อที่จะไปด้วยความเมาคือแบบมันก็คือคนเมาอ่ะ คนเมาคือมันไม่มีสติที่จะคิดว่าจะต้องเอากุญแจลงไปให้นิติหรืออะไรเงี้ยคือด้วยความที่แบบเขาไม่ตื่นแล้วมันมีคือถ้ามีกุญแจธรรมดาเนี่ยผมจะไม่ยุ่งเลย มันมีรถกุญแจรถอยู่ด้วยแล้วแฟนผมก็ใช้ รถเหมือนกันใช้รถยี่ห้อนี้เหมือนกันแล้วกุญแจเหมือนกันผมก็เลยเข้าห้องด้วยความมึนเมาแล้วก็เดินลงมาแล้วก็แบบ ปุ๊บอีกทีเราก็ไปงัดห้องเขาคือใส่เสื้อผ้ามาแล้วไปงัด ไอ้ตัวสายยูอะครับคือเปิดไปเป็นตัวสายยูจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ งัดปุ๊บแล้วผมก็คือผมไม่นึกว่ามันจะงัดออกหรอกแล้วมันก็งัดออกปึ้งเสร็จผมก็เอากุญแจเข้าไปวางแล้วผมก็เดินมาโดยที่ไม่มีอะไร
เจตนาเราคือไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลยแต่คือด้วยความที่ผมเมาแล้ว ด้วยที่ความที่ เมามากวันนั้นเมามากยอมรับเลยว่าเมาอย่างไม่มีสติก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับก็คือ
คืออาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเรางัดแงะเข้าไปจะไปทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้น
โดยที่เรามีอาวุธมีดนี่คือที่
เออ
คือมีดที่ผมคือหยิบมาเพราะไม่ คือคนเมาอะครับ
การล่าสุดที่ไปเคาะห้องแบบเพื่ออะไร
เพื่อที่จะขอโทษครับผมทำด้วยความมึนเมาคือคนเมาครับมันผิดอยู่แล้วครับคือผมก็บอกน้องเขาว่า ก็แล้วแต่น้องเขาว่า จะทำยังไงครับ คือมันเป็นเหตุการณ์บุกรุกแล้วผมไปเอามีดมาด้วยมันคือตอนนั้นคือถ้าคนเมามันก็ไม่นึกว่า จะต้องเอาอะไรมาอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็ มันคือมันเมาจริงๆมันนั้นเมาจริงเมามากครับเมามาก
ยอมรับผิด
ครับ
โอเคนะ
ภาพวงจรปิดเนี่ยน้องไบร์ทหลายรอบเลยนะฮะที่เดินไปเดินมา
ใช่ คือน้องสาวผู้เสียหายไปดูภาพนะคะ บอกว่าคุณชัดเนี่ยเดินไปเดินมาหน้าห้องพี่สาวสักประมาณ10กว่ารอบ แต่ละครั้งก็บางทีถอดเสื้อบ้าง ถือขวดเบียร์มามั่ง ถือกล้องมามั่ง แล้วก็จนครั้งสุดท้ายที่ใช้มีดปอกผลไม้งัดเข้าไปในห้องก่อนที่จะเดินออกมานะคะ
ดูจากในคลิปอะค่ะประมาณเกือบ10รอบคือเขามาที่ประตูแล้วก็เข้าไม่ได้แล้วเขาก็ไปที่ห้องเขาเขาก็กลับมาใหม่บางรูปเขาก็ใส่เสื้อบางรูปเขาก็ถอดเสื้อบางรูปเขาก็ถือขวดเบียร์บางรูปเขาก็ถอดรองเท้า ห้องพี่สาวแต่ว่าเข้าไม่ได้
น้องสาว
ทุก อยู่กับแฟนทุกทีอยู่คนเดียวค่ะแล้ววันนั้นก็คือว่า รอบสุดท้ายที่เข้าได้อะคือเขามีมีดมาด้วยแล้วเขาก็เข้าไปในห้องได้ แป๊บเดียว ไม่รู้ว่าเขา ทำไมถึงเข้าไปเราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเข้าไปแล้วก็ทำไมเขาน่าจะมาแค่รอบเดียวเราก็จะไม่โกรธอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเขาเป็นใคร สุดท้ายก็
เคยม
เรามาแจ้งความแล้วตำรวจก็บอกให้กลับไปเก็บคอน
ี ข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับน้องไบรท์
ใช่กรณีที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะที่มีกรณีแซงคิวกันขึ้นเครื่องแล้วตอนนั้นวงสมาชิกบอดี้สแลมก็จะเดินทางด้วยแล้วก็มีกรณีที่ไปกระชากคอเสื้อของผู้โดยสารหนึ่ง
โดอะไรเงี้ยถึงรู้ว่ามันมีมีด
ที่ไปแซงคิว
ท่าน ใช่ค่ะก็เป็นคุณชัดนี่แหละค่ะ
โอ้ เมื่อสักครู่คือเสียงของน้องของผู้เสียหายนะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ